ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเองไอเลียมแล้วก็ แล้วก็มาอยู่กับเกม Plants vs Zombies นะ ก็ตามตกลงกับคลิปที่แล้วนะ ที่กูได้ตกลงว่าจะมาเล่น อืม แล้วกูก็จะไปเล่นด่านด่านแจ็คคาร์บอยเหมือนเดิม โอ้คริสต์มาสแต่กูไม่เล่น เอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้กูเห็นตัวอะไรแวบๆไม่ไม่กูอยากดูฝั่งนี้ กูอยากดูฝั่งนี้กูไม่ดูไม่ทันน่ะ ก็ได้วะ เอาหมัด เอาหมัดไซตามะไปเฮีย แล้วก็ แล้วก็ที่เหลือก็มั่ว ไอ้เฮียนี่ กล้องมึงบัง มันเป็นยัง เดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวมึงโดนน้ำมันมวยกูต่อย อืมเฮียมันโยจอดมึงรู้จักมึงเอาโคตรมีฮะโคตรอี กูลืมชื่อเรียกว่ะเฮีย กูจำชื่อเรียกไม่ได้ หมัดเดียว เฮียตัวนี้แม่งไม่หมัดเดียวอะ หมัดเดียวหรือว่าไอเดียไอสัตว์กูว่ามีตัว เออแต่อย่างน้อยกูได้มันนี่ กูได้มันนี่ทอยเอ็มทูมันนี่ อือหือ อืมต่อยสัตว์ วางได้เรื่อยๆอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่มี ไม่มีซอมบี้ตัวไหนสามารถผ่าน ผ่านด่านของมวยไทยกูได้ กูแถม แปะ แต่มันตายหาแล้ว เฮ้อ เอาไอ้เชี่ยดิ อืมโอเค เออแต่กูคิดว่านะกูว่ากูเดี๋ยวกูจะไปโหลดแอปแอปหนึ่งมา เห็นว่าแบบ มันมีการเขียนการที่อะไรได้ คือกูก็ไม่รู้มันคือแอปเหี้ยอะไรแต่มันน่าสนใจดีและนี่คือโหวตเหี้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมมันคุ้นๆจังวะ คุ้นแบบคุ้นจัดๆอะ คุ้นจัดๆอะ อือหือไม่ไม่ให้กูเล่นพืชด้วยนะ อืมด่านวางแผนงั้นเหรอ อืมอืม ด่านวางแผนงั้นเหรอ กูก็ยังไม่รู้เลยว่ากูจะเล่นตัวอะไร โอเคงั้นกูของั้นกูเดี๋ยวกูไปคิดอีกทีก่อนแป๊บนึง โอเคกูเลือกเสร็จละ คือกูเอามาแค่สามตัวเว้ยที่เหลือ กูกูเอามั่ว มาเลย มา ไอ้เหี้ยมันจะวางพอเปล่าวะ กูรู้สึกว่าเหมือนจะมันไม่พอวะ ขุดดีเหี้ย ไม่พอกูก็ขุดดิ เอาคืนเอาเงินคืนมาให้หมดอืมอืมอืม ที่เหลือก็อืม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 แค่เนี้ย แผนกูประมาณเนี้ยแหละ ทีนี้ อืม ทีนี้กูก็ว้าวุ่นเลย กูเผาแม่งให้หมด ช็อตแม่งให้หมด แข็งแม่งให้หมด มึงเก่งจริงมึงก็เข้ามาไอ้เหี้ย มึงแน่จริงมึงก็เข้ามาไอ้สัส เออกูได้ตัวมาแล้วแต่ความจริงแล้วกูมีอยู่แล้ว กูไม่รู้ว่ากูจะเรียกชื่อเหี้ยอะไรแต่อยู่ดีๆกูจะเรียกว่า พืชมะละกอเฉยเลยดูที่ว่ามันไม่ใช่มะละกอ กูคิดได้ไง พูดมากเลย อืมเอาตัวอะไรต่อดีนะ เอาตัวอะไรต่อดี อยู่ดีๆกูคิดเรื่องเร็วๆออกมาได้เลย ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ดีๆกูก็คิดกูไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นกูจะไม่เอาเร็วๆ มันก็ยังตัวใหม่ตัวใหม่ตัวเดียวเหมือนเดิมว่ะ อืม กูเลือกไม่ถูกอ่ะกูจะเลือกตัวเหี้ยอะไรดีวะ เอาดอกเข็มมาก่อนเลย ตัวดีเว้ย ตัวดีคนคุ้มค่า ที่เหลือกูเอามั่วเลยแล้วกัน กูใช้สี่ตัวแค่นั้นเลยเหี้ย ไม่ใช่สี่ตัวดิห้าตัว อืม กลัวมึงยังละจ้อง ไอสัตว์กวางผิดตัว เยี่ยมยอดเลยทีนี้ เฮ้ยหายไปดิ เอาดอกเข็มไปก่อนแล้วกัน เออเยี่ยมกว่าจะหาย ตายได้ยังสัตว์ มึงค่อยเอ้ยเหี้ยกวางปุ๊บหายปั๊บเลยสัตว์ เหี้ยยังไม่ทันได้ยิงด้วยซ้ำ หายไปสักหายไปกับตา ว้าวเลย ว้าวเลย เผาไม่หมด พิษไม่ให้หมดระเบิดไม่ให้หมด ครั้งหน้าเดี๋ยวค่อยเล่น ค่อยเดี๋ยวค่อยเล่นแบบประลองดีกว่า กูได้กระดาษเหี้ยอะไรมาวะเนี่ย ก่อนจบคลิปกูขออ่านแป๊บหนึ่ง กูไม่มีเทปหรอก เหี้ยอะไร โอ้งั้นกูอีเหี้ยกูคิดว่ากูจะไม่แถมกูแถมแล้วกัน มันมาถึงด่านบอสแล้วว่ะไอ้เหี้ยกูก็ต้องแถม มึงกะจะมาให้กูนี่ใช่ไหม มึงแดกขวดไปก่อนเอาไอ้สัตว์ เหี้ยกูดันวางผิดตอนไหนวะนั่น เอาไปแดกมึงอะ ไม่ว่าใครก็ตามมึงจะโดนเกลียนแน่นอน ไม่ว่าใครก็ตามมึงจะโดนเกลียนเว้ย กูโดนความพ่ายแพ้ ไม่มีอยู่จริงเว้ย คนขี้แยกล่าง เกลียด เกลียดพวกมึงจะฆ่าพวกมึง เพราะฉะนั้นกูจะฆ่าแม่งให้หมดดงเลย จะฆ่าแม่งให้หมดดงเลย ว้าวเลย ว้าวเลย หายไปกับตา แดก กูเชื่อแดกวันพุธดีกว่ากูลืม เบื่อตีหายเลยมึง อืมกูเบื่อแล้วเว้ยก็สำหรับคลิปนี้กูขอตัวลาไปก่อนสวัสดี สวัสดีครับบายจุ๊บจุ๊บมั่วๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปหน้ากูไม่รู้กูจะทำอะไรดีแล้วมึงใครเนี่ย